สวัสดีนักเรียนและก็ผู้ปกครองชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอยู่อีกแล้วค่ะครูอยู่จะมาแนะนำวิธีการทำแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มีดินสอยางลบ แล้วก็มีหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆ ไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ วันนี้เราจะใช้หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 20 เลยค่ะ หน้าที่ 20 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนเรื่องของการบวกเลขนะคะ แล้วก็เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย วิธีการก็คือ ให้นักเรียนอ่านคำสั่งก่อนเลย วันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนหาผลบวกในแต่ละข้อ แล้วเรียงลำดับผลบวกจากมากไปน้อย ก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องหาผลบวกนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6เรามาเริ่มดูข้อที่ 1 กันเลย เวลาเราบวกนะคะ หลักสำคัญเลยคือการตั้งตัวเลขให้ตรงหลัก อันนี้เขาตั้งมาให้แล้วนะคะ จากนั้นเริ่มบวกที่หลักหน่วย 7 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 เด็กๆก็ใส่คำตอบไปเลยค่ะ ต่อมาหลัก 10 คือ 1 บวก 4 1 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ต่อมาหลักร้อยคือ2บวก8 2บวก8เป็น 10 ตัวเลข 2 ตัวใส่ 0 ทด 1 ในหลักถัดมา หลักถัดมาคือหลักพัน ตอนนี้มีเลข 1 ที่ทดไว้ เลข 9 แล้วก็เลข 9 นะคะ หนูจะบวกตัวไหนก่อนก็ได้ใน 3 ตัวนี้อ่ะครูอิ๋วเอา 1 บวก 9 ก่อนเลย 1 บวก 9 เป็น 10 10 บวกอีก 9 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 ในหลักถัดมา หลักถัดมาตอนนี้มีเลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 3 นะคะ จะบวกตัวไหนก่อนก็ได้ครูอิ๋วบวกจากข้างบนลงมาแล้วกัน 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 นะคะ ขอให้นักเรียนใส่ลูกน้ำด้วยละกัน นับ 1 2 3 ใส่ลูกน้ำตรงคำตอบนะคะ นักเรียนหาผลบวกทั้งหมด 6 ข้อ พอได้ผลบวกเสร็จแล้วเอาผลบวกที่ได้เนี้ยมาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 20 ต่อมาหน้าที่ 21 ค่ะ เป็นเรื่องของการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนโดยเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้จะเป็นการบวกเลขแบบวิธีที่ 1 ก็คือการเอาจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 พอได้ผลลัพธ์เสร็จแล้วก็เอาผลลัพธ์มาบวกกับจำนวนที่ 3เดี๋ยวครูลองทำให้ดู 1 ข้อ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 คือ 27,150 บวก 6,059 เราจะเริ่มบวก 2จำนวนแรกก่อนนะคะ เริ่มที่หลักหน่วยคือ0บวก9ได้ 9 5บวก5ได้ 10 ตัวเลข 2 ตัวใส่ 0 ทด 1 เด็กๆทดได้เลยนะคะ ต่อมาหลักร้อยมีเลข 1 เลข 1 แล้วก็เลข 0 จะบวกตัวไหนก่อนก็ได้คุยว่า1บวก1ก่อน1บวก1เป็น 2 2บวก0เป็น 2 เขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ ต่อมาหลักพันบ้างหลักพันมีเลข 7 กับเลข 6 7บวก6เป็นเท่าไหร่คะ13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักถัดมา หลักถัดมาตอนนี้มีเลข 1 ที่เราทดไว้กับเลข 2 ตรงข้างหน้านี้มีเลขอะไรอยู่รู้ไหมคะเด็กๆ มีเลข 0 ซ่อนอยู่แต่เขาไม่เขียนไม่นิยมเขียนนะคะ เราก็จะเหลือ 1 กับ 2 1บวก2เป็น 3 ใส่ได้เลย จากนั้นพอได้คำตอบเสร็จแล้วเอาคำตอบที่ได้มาบวกกับจำนวนที่ 3 นะคะเริ่มเลยเหมือนกันเลยคือเริ่มที่หลักหน่วย9บวก7ได้16ใส่6ทด1ในหลักถัดมา ต่อมาหลักถัดมาคือหลัก10มีเลข1เลข0แล้วก็เลข5เอา1บวก0กันค่ะ1บวก0ได้1 1บวก5ได้6ต่อมา หลักร้อยคือ2บวก6 2บวก6ได้เท่าไหร่คะ ได้8เด็กๆก็ใส่ไปเลยต่อมาหลักพัน หลักพันมีเลข3กับเลข7 3บวก7เป็น10 10ใส่0ทด1ในหลักถัดมา สังเกตเวลาทดครูอยู่จะเอาไว้ข้างบนนะคะนักเรียนจะได้ไม่สับสนตัวเลขเนอะ หลักถัดมาคือหลักหมื่น หลักหมื่นมีเลข3กับเลข1ที่เราทดไว้ข้างหน้ามีเลข0แต่เขาไม่นิยมเขียนก็เหลือเลข1กับเลข3 1บวก3เป็น4นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 40,866 ให้เด็กๆลองทำดูข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5และข้อที่6ลองไปทำกันดูนะคะ